เคล็ดลับสู่ความไร้เดียงสา จิตประภัสสรเปรียบเหมือนกระจกเงาใสที่สะท้อนสิ่งต่างๆที่อยู่ตรงหน้ามันออกมาตามความเป็นจริง จิตประภัสสรที่พระพุทธองค์ทรงตรัสนั้นไม่ได้หายไปไหน เพียงแต่มันถูกละเลยไปไม่ได้ใช้งานมาเป็นเวลานาน ความไร้เดียงสาเลยหายไปด้วย สิ่งที่เราควรทำก็คือขจัดเงื่อนไขต่างๆที่บดบังไว้ให้หมดสิ้นไปแล้วความสดใสของชีวิตก็จะกลับคืนมาเหมือนเดิมเราไม่ได้ค้นพบอะไรใหม่ แต่เป็นสิ่งที่เรามีเราเป็นอยู่แล้วตั้งแต่ดั้งเดิม เราจะเป็นผู้มีปัญญาญาณเป็นรากฐานของการดำรงอยู่ได้เราต้องเรียนรู้จากภายในด้วยตนเอง ไม่มีใครช่วยเราได้และหาไม่ได้จากระบบการศึกษาทั่วไป การศึกษาไม่สามารถช่วยเราให้เข้าสู่การเรียนรู้เพื่อความเข้าใจภายในได้ มันมีเคล็ดลับอยู่ตรงที่เราเพียงเฝ้าสังเกตดูความคิดที่เกิดขึ้นเฉยๆ อย่าไปวิเคราะห์ ตัดสิน หรือหาวิธีขจัดความคิดนั้นๆ แต่เฝ้าดูมันก็จะหายไปเอง เหลือไว้แต่ความว่างและความประภัสสรของธรรมชาติดังเดิม ที่เป็นหนึ่งเดียวกับความจริงสูงสุด ตามรักษาธรรมชาติดังเดิมหรือจิตประภัสสรนี้ไว้ ปัญญาญาณก็จะเผยตัวแสดงออกมาร่วมกับการกระทำต่างๆในชีวิตประจำวัน ความไร้เดียงสาไม่ใช่สิ่งที่เราจะต้องสร้างขึ้นมาใหม่ มันมีอยู่แล้วภายใน มันรอการแสดงออกเมื่อเงื่อนไขต่างๆหมดไปเท่านั้น การขจัดเงื่อนไขต่างๆจึงเป็นประเด็นสำคัญที่เราต้องทำความเข้าใจ เราต้องละทิ้งสิ่งทั้งหลายที่เราสะสมไว้รวมทั้งความรู้ที่มาจากคนอื่นให้หมดสิ้น แล้วเราก็จะไร้เดียงสาในทันทีทันใด คำสอนต่างๆของพระพุทธองค์ก็เพื่อช่วยให้เราได้ค้นพบตัวตนที่แท้จริง มันอาจทำให้เราเจ็บปวดที่ต้องสูญเสียทุกอย่างที่สะสมไว้ เพื่อที่ว่าตัวตนที่แท้จริงจะได้แจ่มชัดขึ้น ดุจกระจกเงาใสที่จะสะท้อนสิ่งต่างๆตามความเป็นจริง ยิ่งตัวตนที่แท้บริสุทธิ์ผุดผ่องมากขึ้นเท่าใด ความจริงในองค์รวมทั้งหมดของชีวิต หรือชีวิตพรหมจรรย์ก็จะยิ่งสมบูรณ์ขึ้นเพียงนั้น